สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองสาเดียวเนาะตอนนี้น้องตุ๊กอยู่กับแม่เนาะที่สวนเอ้ยอยู่ที่สวนจ้ะที่ซุ้มไผ่หลังบ้านค่ะเนาะทุกคนนี่ฟังค่ะน้องตุ๊กเนาะนี่อืมจะประมาณนี้เด้อทุกคนน้องตุ๊กก็ยังพันแล้วดีแล้วนี่แม่กำลังห้าหน่ออยู่เนาะเราจะมาเฮ็ดแกงหน่อใส่ปลาหมึกเนาะทุกคนวันนี้เราสิมาเบิ่งแกงหน่อใส่ปลาหมึกกันเนาะน้องตุ๊กเคยกินตั้งแต่ตอนอยู่ไทยพุ่นเด้อทุกคนแกงนอกใส่ปลาหมึกอีนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยกินแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเอ็ดเบิ่งเนาะมาเอ็ดแกงนอกใส่ปลาหมึกว่าสิแซ่บบ่ปลาหมึกก็เป็นปลาหมึกที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เนาะจากไทยละกะน้องตุ๊กขอขอบใจหลายเด้อที่อ้ายฝากมาให้น้องตุ๊กเนาะโอ้ถ้าอ้ายบ่ฝากมาให้นี่เราก็จะแบบบ่ได้กินเลยแบบบ่ได้กินเลยเพราะว่าอยู่ลาวเพิ่นบ่ขายคืออยู่ไทยเนาะมีแต่อยู่ไทยเพิ่นมีอยู่ลาวแม่บ่ได้ไปแต่มันก็ราคาแพงเลยแม่มันราคาแพงกว่าอยู่ไทยอีกเบิ่งดูเบิ่งแม่กำลังหาได้แต่นอยังไงเลยทุกคนนี่ป้าหนอวู้นอนี่นะคัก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 นอนี่นะอืมอู้หนอนี่สุดยอดมากนี่อืมแม่ตุ๊กกำลังหาลายเติบเนาะแม่เนาะออกดีเนาะแม่แล้วออกลายเนาะ <coughs> เดี๋ยวเขาจะมาเลาะหักเบิ่งทางนี้ไม่หักแล้วอ่ะนี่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 น้อยได้ก็บ่เอาเนาะบอกยากเนาะแต่ก่อนนะบ่มีนอท่านนอน้อยๆก็เอาแม่กำลังหักกำลังซอกเอาเห็นบ่นี่ไอ้นอนั่นน้อยๆไอ้นั่นเนาะกำลังแตกขึ้นมาอยู่
หลังตูม
แม่นไปไปเดี๋ยวจะเอานอไปปอกแล้วทุกคนมันนี้เปิกนอได้ไล่บ่นอนี่บ่ต้องเอาไว้ยังมันน้อยโพดอืมปอกเนอะเดี๋ยววันนี้น้องตุ๊กขอตัวไปเฮ็ดเวียกงานก่อนเนาะทุกคนเบิ่งนอเฮาแม่เราจะมาเอ็ดแกงนอใส่ปลาหมึกเนาะปลาหมึกคือปลาหมึกที่เพิ่นฝากมาให้กะน้องตุ๊กแบ่งให้เอ้ยอู้น้องตุ๊กก็แบ่งให้เอ้ยอู้แล้วก็กุ๊กกิ๊กแล้วก็เอาปลาเส้นไปให้เอ้ยอู้ที่แรกปลาเส้นถ้าน้องน้องตุ๊กว่านึกว่าแม่นแม่นอันของแบบทะเลแต่แท้จริงมันเป็นขนมขนมกินซื่อๆทุกคนกะน้องตุ๊กแบ่งให้เอ้ยอู้กุ๊กกิ๊กปลาหมึกแน่แล้วก็ข้าวเปียงแน่เนาะทุกคนน้องตุ๊กก็แบ่งให้ปั่นเดี๋ยวอยู่ปั่นเดี๋ยวกินเนาะทุกคนขนมหันหมดแต่มื้อแรก <laughs> ไม่ก็กินเก่งเนาะขนมหัน อืม บิ๊กสอน้องตุ๊กกะเอายายให้ไอลี่แล้วกะกุ๊กกิ๊กบิ๊กไอตาแล้วกะให้ไออู้แล้วกะจะไปให้ไอแฟดเนี่ยเนาะทุกคน บิ๊กบิ๊กมันบ่พอเดียวเนาะน้องตุ๊กให้ได้แต่สอสอมาหลายน้องตุ๊กก็เลยย้ายให้เพิ่นเนาะปันปันเดียวไซกันไปเนาะ ป้านี่ โอเคเนาะทุกคนถ้าแม่น้องตุ๊กบอกแล้วก่อนพวกนี้เลยวะ
แล่ไปที่นี่
ไปไปเดี๋ยวตุ๊กเอาไป ไม่เอาไปก่อนเด้อแม่เด้อ ไป มองปอกค่าประจำเนาะเขาก็อยู่มองนี้แหละ นี่ทุกคนบอกก็มักผูกเขาซุกกันเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าน้องตุ๊กจะมาให้คลิปต่างหากเนาะว่ารสชาติละกามันสิเป็นแบบใดเดี๋ยวเราจึงมาท้าเบิ่งกันเนาะคลิปอันมักพุงนี่ อืม ทุกคนเสียงฟดๆจังซี่น้องตุ๊กขอโทษนำด้วยทุกคนเพราะว่า อ่ามันเป็นเสียงที่แบบเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้างเหือนเนาะทุกคนเพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดจังไดวะเฮ็ดประตูเนาะทุกคน น้องตุ๊กกะขอโทษขออภัยนำเนาะมันฟดหูนำฟดหูทุกคนแหละน้องตุ๊กกะบ่ปานเด้อกะฟดหูผู้ที่ฟังน้องตุ๊กแหละบางคนก็อาจจะเบื่อเนาะทุกคน นี่เบิ่งแม่กับมาสิปอกแล้วน้องตุ๊กก็จะไปนึ่งข้าว
โอ้หาย
เบิ่งวิธีปอกของแม่ของตุ๊กแม่เชี่ยวชาญทางด้านนอกเลยแม่ นอกที่ผู้ดีคักก็มีเนาะ เบิ่งดู ผู้คักข้างนอกนี่จักอันเนี่ย ไปทุกคนเดียวมาทาเบิ่งตอนแม่ตุ๊กปอกแล้วก่อนนะ นี่ทุกคนแกงนอกของเฮาแม่ตุ๊กปอกแล้วแกงคือตามแต่ละเทื่อเนาะ
จะเอายานางใส่
แม่นยานางใส่ เรือ ข้างขึ้นไปเลย ปลาหมึกที่ใส่ตอนเดิมแม่
ฟุดก่อนนะ
มันฟดแล้วก็ปลาหมึกใส่แม่นบ่
ฟุดเอาปลาแดกเอาปลาเอาไป
อ๋อทุกคนเลยนอกของมื้อนี้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย แขวใส่ปิ้ง เดี๋ยวน้องตุ๊กจะกินพร้อมมาทุกคน แม่ตาบอกตำมาหุ่งเลยก็แม่
อืมเอาหุ้งมาซอยตำให้มันเลย
เดี๋ยวไปเอามาหุ่งกันเนาะทุกคนไป สิคำละ แม่เอาก๊กพี่ก็แม่ เอาก๊กเด้อ แม่เอาน้อยวะ อันทำไปกินส้มไอรี่เน่ ก๊กเด้อแม่ก๊กเด้อ บ่ฮู้เจ้ากกเดียวเนาะมีสามกก
นอนแม่นะน้อย
เอาในเนาะกกนี้เนาะเอาจับนึงดูไปเอาจับไทยให้ให้แม่ไปตากล้องให้เป็นนึงเนาะเอากกนี้นะกกนั้นใหญ่โพด
น้อยๆตัวถึงน่ะ
เพิ่งเด้อ
ตัวถึงเอาไม้อันนั้นแม่แม่เอาเอาเอา
โอ้ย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 
เอามันดุมันผุล่ะเอาเทิงวะเอาน้อยๆฮะ
น้อยยะได้แล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะไปปอกกันเนาะไปเอาห้องตุ๊กจะไปปอกมะฮุ่งปอกมะฮุ่งให้อายอยู่แน่เนาะแล้วก็แกงนอกเนาะมื้อนี้เดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปฟักมะฮุ่งก่อนเด้อทุกคนใส่ละนี่ทุกคนปลาหมึกที่เราสิใส่เนาะนี่
ใส่พอมันนัวเอาไว้กินหลายคาบยอมยอม
ยอมยอมเพราะว่าบ่ค่อยได้กินหั้นนะบ่ได้กินเลยเนาะแต่ตอนอยู่ไทยมาเนาะ
บ่ได้กินปลาหมึกนี่ได้ได้จักปีแล้ววะสี่ห้าปีปลาหมึกแห้ง
แต่แซ่บแซ่บเลยทุกคนกินตลอดกินทุกมื้อเลยเนาะ
พอน้องตุ๊กคันมักหลายบ่มีแค้วได้ทอดเอา <laughs>
แค่แบบจังได๋แค่บ่แข็งแรง
เพิ่นแค้วบ่ดี
แค่บ่ดีแค่บ่แข็งแรง
ได้ได้ทอดเอาปิ้งนี่กินบ่ได้เลยเหนียว
ใส่เอาหลายนะแม่
เหนียวทึงๆเลยอืม
ใส่อีกนะ
อือ
อืมพอแล้วทุกคนแม่ต้องตุกประหยัดเนาะซ้ำนี้พอละ
ได้กิน ได้กิน
แซ่บแฮงเอาประหยัดประหยัดไว้ก่อนทุกคน <laughs> เป็นปลาหมึกตัวน้อยทุกคนเพิ่นฝากมันมีตัวใหญ่เลยเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวน้อยเลยทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะปลาหมึกเราแซ่บได้ไผเอาบ่แซ่บกินจนหน้าลมหน้าตายน้องตุ๊กนี่ทุกคนบัดนี้แม่น้องตุ๊กสิเอาปลาหมึกใส่เนาะหม้อคนละ
หลายโพดติ
โอ้ยความประหยัดแห้งเนาะอืมปลาหมึกใส่ไปแล้วเด้อทุกคนผักเน่าพอได้ใส่เนาะ
อืมปรุงก่อน
อีแม่ใส่อาหารแล้ววะใส่ปลาแดกไปหนัวอะไรบ่
อืม
ใส่ปลาแดกไปหนัวแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งตอนเอาผักเน่าใส่แล้วก็ตอนปรุงแล้วเราก็จะไปกินข้าวเนาะทุกคนพ่อน้องตุ๊กยังบ่ทันได้มาแต่นาเทื่อพ่อน้องตุ๊กเพิ่นไปนาเนาะไปนายังบ่ทันได้มาโอ้เพิ่นไปนายังบ่ทันได้มาก็เลยทาเพิ่นเอ้ยบ่ได้ทาเนาะกินก้อนเนาะเพราะต้องได้กินก้อนอ้ายน้องตุ๊กอยากกินข้าวเพิ่นละตอนนี้พาน้องไทเกอร์เจ้รถเอ้ยเจ้เจ้น้องไทเกอร์ไปรออินบานพุ่นเนาะทุกคนเลาะเลาะบานพุ่นแหละ
ห้าเอคำ
ขี่รถจักรเออไปหาไอ้อูอยู่นอกทางพุ่นแหละส่วนเพิ่นมาเพิ่นก็จะมากินข้าวเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน
เด้อ อัน
อ่านสุกฮะ
มีน้ำตาลนะ
เออน้ำตาลมีน้ำตาลมี
ห้างห้างต่ำของ
เดี๋ยวน้องตุ๊กห้างตำมะฮุ่งก่อนทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวตำมะฮุ่งก่อนเนาะแล้วจึง
เอามา
ทาผักเน่าลง นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตำเนาะทุกคนมักเล่นเอ้ยตำมักเล่นตำมะฮุ่งเนาะทุกคน นี่เบิ่งเด้อตำเผ็ดๆเลยไหมนี่
อะไรละวะ
ฮะ
ยิบที่โป่งละวะ
ยังยังเดี๋ยวเราตำนี่ก่อน
ลงบ่ฟ้าวโป่งเด้อ
เออเออ
เพราะว่าเคี่ยวน้ำมันเอาแห้ง
เดี๋ยวน้องตุ๊กจะมาตำมักฮุ่งเนาะทุกคน ซอยมักเล่นน้อยนะมักเล่นน้อยกุ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวเอาไข่ต้มลงแกงก่อนล้างไข่ก่อน
เพชรก็ไอตาล
เออผิดหรอก ไอ้แป้งเด้ หัวลูกกูเพียน
กล้วย
ก้อยถึกหัว
ตานไปเบิ่งสมมติส้มที่ดอนอันม่อนแม่นอนฮะตานกองเอาย่อยแย่มันต่อมันไปเบิ่งกับแม่ได้ไหม เอาไปย่อมันตาย
พอละ เอาปลาแดกใส่ไปเราจะค่อยเอามาหุงลง เปลือกรุ่นนี้ไม่ต้องตองก็ได้ เบิ่งการใส่ปลาแดกของน้องตุ๊กเนาะ อุ้ยมีหนอนตัวหนึ่ง กลับไปที่เดิม พอละทุกคนใส่ไล่หน่อยย่างที่เค็ม บีบปะปักมะนาวใส่ก่อน แซ่บมือจ้าอันนี้แกงนอกอยากต้มอยู่เด้อทุก เดี๋ยวจะค่อยฟังเน่าลงเนาะ โอ้ แซ่บเวอร์ เดี๋ยวเราเอามาหุงลงทุกคนแบบนี้ มีเจ็บท้องคักมันนี้ ว้าว ตาแซ่บ แดงเลยทุกคน ห้องน้ำติดไฟแดงแท้ๆไปบ่ทันคัก อืม บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก นี่ทุกคนค่ะฟองน้ำใส่ไปเลยเนาะต้มนุ่นละ อุ้ยโดน นี่ทุกคน แกงงอตำมะฮุ่งทุกคนแซ่บๆเลย แกงงอใส่ปลาหมึกค่ะ ใส่เสื้อปลาหมึกเขาบ่เห็นซ้ำนี่ทุกคนปลาหมึก อ้าวมีไข่ นี่ทุกคนปลาหมึก แม่ต้มไข่ให้น้องไทเกอร์ ล้างไข่ดีๆแล้วก็เอาลงหม้อเลย โอเคเอามาซิมกันเนาะทุกคน มีปลาหมึกด้วยนี่นี่คือเราสิซิมได้นี่ หลายอีหลีทุกคน อืมแซ่บอืมแซ่บป่ะทุกคนอู้แซ่บแล้วไม่ต้องใส่อะไรเลยตัวปลาหมึกอืมหมดแล้วแม่อืมแซ่บชิมกับอิ่มแล้วเนาะอืมแซ่บเราต้องทุกคนเราจ้ากะไปกินข้าวกันเลยทุกคนไปนี่ทุกคนของกินเฮาแกงนอกกับตำมะฮุ่งเนาะปลากำลังปิ้งอยู่พุ่นเนาะทุกคนปลาแห้งกำลังปิ้งอยู่พุ่นบ่ทันได้สุกเพิ่งพอตุกมาแต่นาจะกินข้าวแห้งกินก่อนเลยเนาะเบิ่งแกงนอกเฮามื้อนี้แซ่บๆจ้าตำมะฮุ่งอืมนัวๆมากอืมแกงนอกเฮาปลาหมึกเฮาทุกคนมาทุกคนมากินข้าวนำกันอืมแซ่บทุกคนอืมแซ่บขึ้นมาเกอร์
มีผู้ใดสนใจกันเนาะจี้จี้จี้นะ
ครับอืมอืมแซ่บจังแท้
เอาไปเดี๋ยวห้องอีปอ
อืม
ห้องปอปอ
แซ่บมากทุกคน
ล่ะ
อืมทุกคนมากเลยเนาะเพื่อแต่คนนี้ปิ้งปลาไหลกระโมเบิ่งอายกินบ่อยู่บ่เซาแซ่บแฮงโอเคแล้วทุกคนถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ้ยคลิปต่อไปในเด้อมื้อนี้แกงนอกใส่ปลาหมึกแซ่บหลายแล้วทุกคนเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนอาบน้ำก่อนเนอะทุกคนบ๊ายบาย